ผมกำลัง เศร้าใจภัยจิตสพรเทวี ผมอะ มีคนที่เขามีองค์เนี้ย นะครับ เหมือนที่ผมได้มาเนี่ย เขาก็ พิมพ์ในคอมเมนต์เฟซผม ผมก็ มีความใฝ่ฝันครับว่าอยากได้ ผมก็ติดต่อขอเช่าเขา นะ แต่สิ่งที่ผมได้กลับมาก็คือ ไม่ได้เปิด พระพ่อให้ไว้ ถ้าแบ่งจะบอกคนแรก เป็นคำพูดที่ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะสมหวัง
ทำเต้น
นะ โอ้โหนี่ฮะ
คืออะไร เพราะเงินบางครั้ง
ใช่เพราะเงินบางคานแบบที่ผมได้มาเนี่ยครับ เศร้า พระไม่ได้มีสร้างองค์เดียวครับพระแท้ไม่ได้สร้างองค์เดียวแล้วผมก็คิดว่าผมจะมีวาสนา นะครับในการที่จะได้ครอบครองณบัดนาว พระถ้าผมดูแท้นะ ผมซื้อ ได้ตังค์ผมแน่นอน แต่เสียอย่างเดียวอยากจะเสียตังค์แต่ไม่ได้เสียตังค์เนี่ยสิ เห็นไหมครับ เขาสร้างแจกหอระฆังอ่ะงานเขาไม่ได้ทำองค์เดียวแน่นอนครับ ใช่ฮะเขาไม่ได้ทำองค์เดียวแน่นอนครับ อุดกิ่ง แล้วกิ่งคนละสี กับเนื้อพระตรงตามตำราหมดทุกอย่าง มีอยู่หนึ่งองค์นึกว่าพระจะดึงดูดกันมา ต้องกราบไหว้หลวงพ่อทุกวัน เผื่อจะได้องค์นั้นมาด้วย ออกไลฟ์เลย เขาคงไม่ว่าผมเนาะเพราะว่าผมไม่ได้ทำให้ของลดคุณค่าหรอก เพิ่มคุณค่าเพราะอยากได้ เห็นไหมพระไม่มีองค์เดียวหรอกครับ พระแท้เขาไม่สร้างองค์เดียว ใครมีก็ให้นึกถึงผมหน่อยนะครับ ใช่ ผมอะพิมพ์อะตั้งแต่ที่ผมเห็นคอมเมนต์อะตอนประมาณสักผมตื่นเที่ยงอะเที่ยงผมก็รีบพิมพ์กลับแล้ว ตอบผมมาตอนดึกครับผมก็นึกว่าโอ้เขาตอบแล้วเราก็ดีใจ อกหักไปเป็นที่เรียบร้อย
สนใจสั่งกล้อง1000X คุณภาพสูงจากผู้เชี่ยวชาญติดต่อได้นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่